ก็กลับมาที่ปีนี้นะครับก็เป็นเรื่องดีที่ทาง YAMAHA ก็ได้รับอนุญาต นะครับเพราะเราเองก็ ขอร้องหรือเขาเรียกผลักดันเต็มที่รวมถึงทางญี่ปุ่นก็สนับสนุนเราให้กลับมาลงแข่งเต็มฤดูกาล งั้นปีนี้ เราก็พร้อมที่จะลงแข่งเต็มตัวนะครับ ใน2รุ่นหลักคือรุ่น Superbike 1000 cc แล้วก็ Super Sport 600 cc นะครับในรุ่นพันเองเนี่ยก็จะเป็นคู่หู แต้มตีนะเรียกกันอย่างนี้นะฮะ ผมเรียกเล่นๆว่า2โหล500นะเนื่องจากเป็นเบอร์24กับเบอร์500นะครับเป็นคู่หูจากรายการเอเชีย คล้ายๆกับทาง Honda นะครับคือ ปีนี้ก็จัดเต็มในประเทศไทยนะฮะได้ข่าวว่า ทาง Honda ก็ลงทางคาวาก็ลงเยอะจัดเต็มเราก็ยอมไม่ได้เหมือนกันนะฮะเราก็คิดว่าเป็นความสนุกสำหรับท่านผู้ชม นะครับจัดเต็มเที่ยวนี้คือทางสแตมเองก็ปีที่แล้วเป็นแชมป์ ปีนี้น้องเขาเตรียมความพร้อมเต็มที่นะฮะตอนนี้ก็ สะกิดเลยขอซ้อมครับพี่ผมขอซ้อมอยากลงเต็มที่อยากป้องกันแชมป์แล้วก็อยากเป็นแชมป์อีกปีหนึ่ง นะครับส่วนอีกท่านหนึ่งคือตีอนุภาพ สำหรับตีนี่ปีที่แล้วนี้มี ติดปัญหาเรื่องเทคนิคนะฮะจะเห็นว่ารถมีปัญหาในหลายสนาม น้องเขาปีนี้เนี่ยเขามุ่งมั่นมาก ซ้อมแล้วก็มีสมาธิดี นะครับเตรียมตัวที่จะลง ส่วนในรุ่นตัว Super Sport 600ก็จะเป็นทางแชมป์เอเชียปี 2018 นะฮะ ทางโฟร์รัฐพงศ์จะจับคู่กับทาง เราเรียกว่าเป็นซุปตาของทีมนะฮะซุปอนุชา นะครับก็จะเป็นคู่ buddy ในรุ่น 600นี่จะเป็น2รุ่นหลักที่เราลงส่วนที่เหลือก็คือการทำ Racing Service ช่วยทีม Satellite เราทั้งหมดนะฮะ กับอีกส่วนหนึ่งที่เข้ามาช่วยในปีนี้คือ เราจะมี Support Race ซึ่ง ที่ผ่านมาเราสร้างมากับลูกค้าเรื่อยๆ นะครับสร้าง YAMAHA Championship แข่งมาจน <coughs> ปีที่แล้วเนี่ยมีคนเข้าร่วมที่เป็นลูกค้า290 คันนะในหนึ่งสนาม ปีนี้ก็เลยคิดว่ายกระดับส่งเขาเข้าร่วมในรายการที่ ใกล้ๆกับนักแข่งอาชีพเพื่อให้เขาได้เรียนรู้นะครับก็จะเป็น R Series ทั้ง R15 R3 R6 แล้วก็ R1 นะครับ ปีนี้ทีมเตรียมความพร้อมไว้เยอะ นะครับแล้วก็จะพยายามทำให้เต็มที่ ก็อยากขอเชิญทุกคนให้ลองเข้ามาชมเข้ามาเชียร์นะฮะปีนี้เชื่อว่าจะมีความสนุกเต็มที่ขอบคุณครับ